โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกหนแห่งกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ ใครก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จักชื่อมันด้วยตัวเนี้ย
We've a minor errand before we reach Urizen.
นะ เกมนี้ก็เป็นเกม Devil May Cry นะครับ กระโดด2ครั้งไม่ได้ตัวนี้ แล้วมันโจมตีไงวะเนี่ย ผมว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แบบดีไซน์ได้ออกมาเท่โคตรๆเลยอะ แล้วดูรอยสักอะไรแบบ
I mean,
เออ
fragile at the moment. Wouldn't take much
แถมอาวุธอีก อาวุธแบบว่า
I'm just saying that running away
ถึงไม่ใช่มีดดาบอะไรนะ แต่ว่ามันแบบ โอ้ดูดิ
He who desires but act not breeds pestilence.
ถือพระคัมภีร์อะไร เงี้ย มันดีไซน์เท่มากอะจนอยากจะทำคลิปแยก เลย
So it is written.
ทำเป็นแบบประวัติ
Okay, Shakespeare, just remember this. You and I like to exist, so get rid of those demons quick, 'cause killing them ain't my stick. I got your back. 'Cause life is whack.
เสือโคร่ง โอเค อันนี้ก็คือฟาด ใช้สัตว์โจมตีได้เหรอ ไหนลองดูดิ เป็นไง
Pin him to the wall. Reap what you sow. Pin him to the wall.
อ๋อ คือการคุมสัตว์ คุมสัตว์ให้โจมตี โอเค เมาส์3ทำอะไร
Pierce through him.
ทำอะไรวะ อ่ะ แล้วอย่างนี้ล่ะ ปึ๊บ อ๋อ วาร์ปสัตว์มาอยู่ข้างหน้า โอเค วาร์ปสัตว์มาอยู่ข้างหน้า ปิช ปิช
Pin him to the wall.
กด นี่อะไรวะ กูงงว่ะ
Pierce through him. Die.
อันนี้ก็กดแล้วนะ ทำไมมัน
Die.
นี่ไงล่ะ
Gouge him.
นี่ไงล่ะ ฮะ ตายไปดิ โง่
Pin him to the wall.
ตัวแม่งแทบไม่ต้องทำอะไรเลย คุมเสืออย่างเดียว
Pin him to the wall. Gouge him. At your pleasure. Reap.
ทำควยอะไรไม่ได้เหี้ย อ๋อ อ๋อมันต้องไปชาร์จใกล้ๆเวนเอ้ย มึงจะไปไหนฮะบอกซันเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้วเรากดเลยไม่ได้เว้ยมันต้องเหมือนต้องตีก่อนทีนึง โอเคโอเค ตีก่อนทีนึงแล้วก็ โอ้ อ๋อโอเค เข้าใจละให้กูเข้าใจละ อันนี้ชิปบวก spacebar โอเคอันนี้น่าจะเป็นท่าหลบ อ๋อโอเค นี่ไงช็อตไฟฟ้า นี่ตามด้วยเสือ เฮีย แทบจะเป็นตัวที่ยืนอยู่เฉยๆเลยนะเอาจริง หลบซ้ายหลบ เฮ้ยมีนกโอ้โหเชี่ยยัดเข้ นี่ไง
Die. Pin him to the wall.
อ๋อแล้วอันนี้มันบังคับทิศทางไม่ได้เหรอ โอ้ได้อยู่แต่ได้นิดเดียวเฮีย อันนี้คือฝึกเล่นใช่ไหม นี่ไงล่ะ เฮ้ยนี่มันท่าใหม่ ท่าใหม่
Pin him to the wall.
นี่ไงล่ะ เฮ้ยเอาจริงตัวนี้ก็ เล่นมันอยู่นะ
At your pleasure.
เลือดเราไม่ลด
At your pleasure.
ดันเต้ ดันลาบดันเต้ ไม่มีของให้เก็บใช่ไหม ที่นี่ที่ไหน
I need you.
พังของให้หมด นะครับน้อง เนี่ยถ้าอัญเชิญสัตว์อสูรได้สัก500ตัวนะ เนี่ยมันจะเป็นตัวเมนกูเลยแหละ โคตรเท่อะ <coughs> คิดว่ากูจะกลัวเหรอน้องอาจารย์ ฮบ ฮับ ฮับอาจารย์ กดชิป กดชิปตามเลยนี้ตึ๊บโอ้ว้าว
Into nothingness.
นี่ไงล่ะโหโคตรเท่ ได้ S เลย อย่างนี้นี่เอง ดึงเข้าหาตัว skill ดึงเข้าหาตัว โอ้โห warp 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 เก็บของด้วย มีอะไรให้เก็บอีกไหม
Descend it is.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหแม่งเอ้ย เฮียตก โอ้โห แล้วเราไม่ได้เก็บของด้วยไง โอ้จบเลย จบเลยแล้วขึ้นไม่ได้แล้วไงกู แต่ถ้ากระโดดจากตรงนี้ โอ้เสียดายอะเสียดายจริงๆอันนี้
It's your turn.
โอ้ โอ้ เห็นทั้งเลือดเห็นทั้งอะไรเมื่อกี้เนี่ยของแบบเพียบเลย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อถ้าครบ3หลอดแล้วกด F มันจะกลายเป็นร่างนี้ ซึ่งโจมตีด้วยตัวเอง อ๋อ
Pinned to the wall.
เฮียร่างผมขาวแม่ง
The end is now. Go! Gouging. Rest in peace.
เฮีย โคตรเอาอ่ะ
Slice it. Pardon me.
นี่ไงล่ะ
Slice it. Rest in peace.
โอ้ได้ SS โอ้ เชิด เฮียโคตรมัน ใครอันนั้นเวอร์จิลใช่ไหมน่ะที่กำลังโจมตีศัตรูอยู่ น่าจะเวอร์จิลนะ เฮีย คือตัวนี้มันอาจจะเล่นไม่ค่อยมันนะแต่ว่าไอ้เฮียมัน เฟี้ยวอ่ะเออ เนี่ยเฟี้ยวมากเลย โอ้ ข้อดีของการบินได้ คือมาเก็บของได้นี่เอง นี่มันบินกลับไปจุดนั้นได้ไหมอ่ะโอ้โหยังไม่ได้เอาของเลยอ่ะคือแบบ มันตกลงมาก่อนไงประเด็นน่ะ นะบินไปตรงนั้นน่ะได้ไหม โอ้บินขึ้นตรงนี้ไม่ได้ด้วย เอาใหม่เอาใหม่ เผื่อแบบมีความเป็นไปได้ สูง มาเหยียบแท่นนี้ก่อนเหยียบโอ้ไม่ถึง แล้วไอ้แท่นนี้มันเหยียบได้ไหมวะ ไม่อยากอัพตัวเนี้ย ปั๊บปั๊บ โหย ไม่ให้เราไปเลยวะ เสียดายของอ่ะก็ขอลองอีกสักทีไปนะ อยากได้ของอ่ะ ถึงมันจะไม่ให้เราเอาแล้วก็เถอะ ดูดินะไอ้แดงๆน่ะโอ้โห พลาดได้ไงวะเนี่ยเฮีย ไม่น่าเลยกู <coughs> ไว้ OBR อันนี้เป็นแร่ใหม่นะยังไม่เคยได้ โอเค เฮ้ยกูอยากไปว่ะ อันนี้คือ อะไรวะ เมื่อสัตว์อสูรเราถูกโจมตีอะไรเนี่ย นี่อะไรวะไม่เข้าใจ
This bridge looks unstable. Gouge 'em.
อ้าวมันหักแล้วกูจะเก็บยังไงอะไอ้แดงๆอะ โอ้เลยอดได้เลย กูอดได้2ชิ้นแล้วนะดูเลือดแม่งก็อยู่ฝั่งนู้นไอ้เหี้ย มันยังไงเนี่ย โอ้แม่งเอ้ย เหี้ยจริง
I will not allow him to gain any more power.
อันนี้คือเลือด เก็บเลือดครับเก็บให้หมด
Enjoy a taste of despair.
เฮ้ยกดผิดกดผิด เฮ้ยมันโจมตีกูสัตว์ ไม่ไหวแล้ว
What an eyesore.
โอเคเลือดกลับมาเต็มแล้วไปเลยกว่าน้องๆ ตีไม่โดนอีกกู <coughs> โอเคลงมาก็จะ มีตรงนี้อีกหนึ่ง เราต้องไม่พลาดเราต้องไม่พลาด เพื่อเอาไปอัพเวอร์จิลฟันไดทุยไม่ใช่ งุ้ยโอ้ยเอายิกซ้ายยิกขวานี่สับขาหลอกครับนี่เล่นเกมฟีฟ่าดีกว่าไหมสับหลอกเก่งขนาดนี้ แกจะมาสู้คนที่สับขาหลอกเก่งได้เท่านี้เหรอ คิวโอ้ยเชี่ยนี่มันท่าเยอะจังวะเฮีย คิวซ้ายคิวขวาโอเคลองดู คิว ซ้าย
I need you.
คิวขวา
Now get to work.
จอ อ๋อ ยังไงท่าเท่ใช่ไหม
Return.
Turn him to the
โอ้แต่ว่าท่าพวกนี้มันใช้ได้ตลอดเลยนะ
into nothingness.
มันไม่ได้ อันนี้คือจำกัดอย่างเดียวก็คือพลังปีศาจของไอ้ตัวเนี้ย เออ นั่นแหละที่จำกัด กดตัว E โฮ
Into the wall.
มันจะฟันกู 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 มันจะฟันกูอีกแล้ว
Prepare Rest in peace. Die. Return him to the underworld. The end is now.
โอ้ โอ้ บันเจิดมากตัวนี้ อร่อยเหาะ มีของให้เก็บไหมจ๊ะแถวนี้ อันนี้พังได้ไหมปิชไม่ได้ เฮ้ยอ่ะ อันนี้ขนาดกูเวล น้อยอยู่เนี่ย
Blood is the source of his strength. I must cut off his supply.
ถ้าได้แบบเวลเยอะๆนะ อร่อยเลยหวานเจี๊ยบ เอาอีกแล้วเหรอ ให้กูสู้อีกแล้วเหรอ โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย กูวาร์ป นี่ไงล่ะ วาร์ปกูเหรอเหี้ย
At your pleasure. Rest in peace. At your pleasure. Retreat. Into the wall. Return him to the underworld.
โอ้ เหี้ยแม่งมันว่ะ หมดยัง ไม่รู้ว่ามันสนุกขนาดนี้ ไม่งั้นซื้อนานแล้วเนี่ย ร้อยเลย โคตรร้อยอะเกมนี้ เฮ้ย สวย 21,000 ว่ะ เหี้ยแต้มโคตรเยอะเลยว่ะ สวยฮะ
Die.
โอ้ยหยุดให้กูบวก สัก2วิก็ยังดีน้อง
Die.
มีความต้องการทางแพทย์สูง อันนี้คือร่างคนที่แบบโดนช่วงชิงพลังชีวิตไป เอาอีกแล้วเหรอ
It's your turn. Go ahead. Prepare. Gouge it. Return. The end is nigh. Pardon me, Rising. Return it to the underworld.
อืม ไอ้บวกโคตรมั่วเอาจริงนะ
Wall.
นี่เปิดสมุด
Is how it all works.
<laughs> เปิดสมุด ไอ้เหี้ยมึงชิวจัดเลย
Of joy and the lovely.
อันนี้ในสนามรบไหมเนี่ยน้อง
Rest in peace.
แล้วตัวกูอยู่ไหนในตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
Return it to the underworld.
เปิดหนังสืออ่าน ท่ามกลางสนามรบ มันจะมีตัวไหนที่ตีซ้ายได้เท่แล้ว มีสไตล์เท่านี้โอ้ โคตรเจ๋ง
Rise.
นี่เสกหมาออกมา เยี่ยแม่งเท่มากอะ
At your
เนี่ยผลไม้ เกะกะ มีอะไรให้เก็บอีกปะ อันแน่มันแอบมา
Phone.
ซ่อนไว้ตรงนี้
I wonder if I can reach that. I need you.
แล้วไม่ได้ใช้ร่างผมขาวเลยเนี่ย มาต่อสักหน่อยละ คิดว่ากูกลัวมึงเหรอฮะ ไอชูฮก
Nidhogg. I never liked this guy. Dumb as a box of rocks. Let's not even mess with this guy, V. He can't even leave the Qliphoth anyway. Just a Qliphoth parasite. Uh-oh. I think he heard me. And he's angry!
Not in this lifetime. As the air to a bird, or the sea to a fish,
โอ้โห
so is contempt to the contemptible.
มีแก้วมังกร3หน่อแล้วก็ไอ้นั่นบวกเป็น4เราสู้ไงเนี่ยน้อง เฮียละ โอ้เชิต
If the fool would persist in his folly, he would become wise.
Meaning, don't try to think too much, shithead!
สวย สวย
Even the big fat kitty knows you got shit for brains!
หลบทันมาดิหน้าหมา นี่ไงล่ะหัวกระบองเพชรขาดไปหนึ่งหัว โอ้ย เฮีย แก มึงทำให้กูกลายเป็นผมขาวไอ้เหี้ยคาเนกิมาเอง กูไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้เหี้ย รู้จักคาเนกิไหมน้อง เหี้ยไม่ไหวแล้ว นี่ไงล่ะฮะ
The cut worm forgives the plow. What do you say?
ต้องให้ใช้ร่างคาเนกิ ไปพวกนี้ โอ้ เฟี้ยวนะตัวเนี้ย ตัวละครที่เฟี้ยวเลย โอ้โอ้โอ้
Okay, all right, that's not good.
แปลว่าเมื่อกี้ลองบอสเหรอ
That's not good.
เฮียจริงแล้วกูชนะมันยังไงเนี่ย
Wait, where are you going? Are you running away?
เดินกลับอะถูกแล้ว เพื่อน
That's not a good sign.
I'm afraid that that's a little bit more than I can take on right now.
จบ part นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห ได้เกรด A ไอ้ได้เกรด A ผมโดนโจมตี3ครั้งไว้ตอนสู้บอสอะ แล้วของก็เก็บไม่หมดด้วยนะ เป็นตาที่ของเก็บไม่หมดด้วย รู้สึกเสียดายอยู่นะ แต่ก็ช่างหัวมันเถอะ ได้มาสัก34,000ก็ถือว่าแหลมแมวนะครับผม โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า อยากให้พี่ทำ10อันดับเกม หรือว่า10อันดับอนิเมะ หรือว่า10อันดับโคตรพ่อโคตรแม่อะไรก็เม้นมาเลย เดี๋ยวพี่จัดให้ครับน้องๆ เก็บไปละ